ที่ดอยคำแดง อำเภอเถิง จังหวัดเชียงราย ชาวบ้านเชื่อว่ามีวิญญาณนักรบผู้ยิ่งใหญ่เฝ้าอยู่ เจ้าพ่อหลวงคำแดง เขาคือขุนศึกในสมัยล้านนา ที่ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องหมู่บ้านจากศัตรู เมื่อสิ้นลมหายใจ วิญญาณของท่านไม่ไปไหน แต่ยังคงเฝ้าดอยคำแดงนี้ไม่ห่าง หลังจากสงครามสงบ ชาวบ้านสร้างศาลเล็กๆ บนยอดดอย เพื่อบูชาวิญญาณท่าน ทุกปีจะมีการจุดธูปเทียน จุดไฟตะเกียง และถวายหัวหมู เหล้าขาว ดอกไม้ บางคืน หมอกลงหนา คนเฝ้าศาลจะได้ยินเสียงม้าเดินรอบๆศาล พร้อมเสียงชายหัวเราะเบาๆ เหมือนเจ้าพ่อกำลังออกตรวจ มีคนหนุ่มกลุ่มหนึ่งเคยล้อเลียนศาลเพียงข้ามคืน พวกเขาเจออุบัติเหตุจนต้องเข้าวัดขอขมา พระเฒ่าบอกว่าเจ้าพ่อหลวงคำแดง ท่านไม่ชอบให้ใครหยาม ตั้งแต่นั้นชาวบ้านไม่มีใครกล้าพูดเล่นใกล้ศาลอีกเลย ว่ากันว่าถ้าใครเดือดร้อนเรื่องชีวิตหรือกำลังป่วย ให้มาจุดธูปกลางคืน และเรียกชื่อเจ้าพ่อหลวงคำแดง ขอด้วยใจจริง ไม่ใช่ด้วยความกลัว จะเห็นแสงไฟสีแดงลอยวนเหนือศาลและได้ยินเสียงลมดังเหมือนม้าเดินวนรอบตัว ทุกวันนี้ศาลเจ้าพ่อหลวงคำแดงยังอยู่บนยอดดอย มีคนไปกราบทุกวันพระใหญ่ บางคนเล่าว่าเห็นชายชุดนักรบโบราณ ขี่ม้าผ่านตอนรุ่งสาง แสงแดงจากยอดดอยสะท้อนกับหมอกยามเช้า เหมือนคำบอกลาของวิญญาณผู้คุ้มครอง ที่ยังไม่จากไปไหน
คืนนี้ถ้ายังไม่หลับ ลองกดติดตามไว้ก่อน เพราะตอนต่อไปอาจจะใกล้กว่าที่คุณคิด